เซอร์ไพรส์มากค่ะสาวพลอยชมพูแต่งเงียบแห่ยินดีเพียบค่ะ แต่งแล้วค่ะพลอยชมพูเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มชาวอเมริกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พี่ชายดีใจที่ได้เห็นภาพความสุขของน้องสาวแบบนี้ค่ะ ทั้งนี้ภาพแห่งความสุขของน้องสาวในฐานะพี่ชายได้โพสต์ร่วมแสดงความยินดีผ่านทาง IG อย่างเป็นทางการ ได้ก๊อปได้เขียนข้อความถ่ายทอดความในใจเอาไว้ดังนี้ค่ะ ดีใจด้วยมากๆ แต่ก็ใจหายมาก ปกติแล้วเวลาที่น้องอยู่ไทย เราจะเป็นคนที่ง้องแง้งกับน้อง มีอะไรก็คุยกันได้ทุกเรื่อง คิดอยู่แล้วว่าวันนี้ต้องมาถึง ดีใจกับน้องด้วยมากๆ แต่ความรู้สึกที่ไม่สามารถเจอกันบ่อยๆ มันก็ทำให้ใจหายมาก ยินดีและงงมากว่าทำไมไปก่อนพี่วะ ฝากดูแลน้องด้วยนะแคม ส่วนทางด้านของไม้พี่ชายซ้ายอบอุ่นก็ได้เขียนข้อความเอาไว้แบบนี้ค่ะ ดีใจที่วันนี้เห็นภาพนี้ วันนี้ดูแลตัวเองได้แล้ว หาเงินเองได้แล้ว เก่งมากนะ ภูมิใจในตัวน้อง คนดีๆ ทั้งสองคนได้มาเจอกัน ดีใจด้วยจริงๆ แต่ก่อนพี่ชายดูแล แต่ตอนนี้ขอส่งต่อไม้ถัดไป ให้คนนี้เป็นคนดูแลนะ ทางด้านของพลอยชมพูได้ขอบคุณในทุกคำอวยพร ได้เธอบอกว่าตั้งใจจะจัดงานที่ประเทศในปีนี้ แต่สถานการณ์โควิดทำให้สถานการณ์เปลี่ยน เชื่อว่าปีหน้าหากอะไรดีขึ้น คงจะได้เห็นภาพแต่งงานที่น่ารักออกมาอย่างแน่นอนค่ะทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ